ฟอร์ดเรนเจอร์ รุ่นรถ
อะไรเอ่ย
รุ่นแรกครับ โคโรล่าคอร์ครับ
โตโยต้า
ถูกต้องครับโตโยต้า
เอ้ ย
แบรนด์ต่อไปครับ สวิฟครับ
ซูซูกิเอ้ย
ถูกต้องครับ ต่อไปครับแม่ ซิตี้ครับ
ฮอนด้า
สามถูกต้องครับ
หายใจก่อน
รุ่นต่อไปครับเทอร่าครับ
อุ้ย
สาม
แป๊บนึงเทอร่าโตโยต้า
สอง ผิดครับ
นิสสันเหรอ
ถูกต้องครับนิสสัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต่อไปครับ
เดาเอา
รุ่นอะไรเอ่ย
ไหนอะ
Z4
โอ้
เบลเซนโฟ
สาม
ไม่รู้อยากได้อ่ะ
สอง หนึ่งไปครับ
อยากได้อ่ะ
เอาครับสาม สอง
ฮอนด้า
ผิดครับ
เรามาฉีกเลย MG
ผิดครับ
ฮะ
BMW
ถูกต้องครับ
เฮ้ยโอ้โห อาชม
BMW นะครับ แบรนด์ต่อไปครับ G Class ครับ
โอ้ย
อะไรวะ
สาม
เบนซ์เหรอ
ถูกต้องครับเบนซ์
เฮ้ย เดาเลยเนี่ย
ต่อไปครับแม่โอ มัสแตงครับ
มาแต่ง
สาม
ไม่รู้อ่ะ
พี่แนทได้
ฟอร์ดมา
ถูกต้องครับฟอร์ด รุ่นต่อไปครับ ไฮแลนเดอร์ครับ สาม
อ๋ออุ้ยนี่อันนี้
สอง หนึ่งไปครับ
มิซูบิชิ
เดี๋ยวครับ ไฮแลนเดอร์สุ่มต่อมาได้สุ่มต่อมา
โตโยต้า
ผิดครับ วิไฮแลนเดอร์สาม
ฮอนด้า
ผิดครับ
ซูซูกิ
ซูซูกิผิดครับ
อ๋อ
ฟอร์ดผิดครับ
เชฟโรเลตเหรอ
ผิดครับ
ไม่รู้จัก
ฮีโน่
ฮีโน่ผิดครับใบ้นะคือมันเป็นรถกระบะนะเนี่ย
อีซูซุ
ถูกต้องครับอีซูซุครับ รุ่นต่อไปครับ คอมมูเตอร์ครับ
อุ้ย
สาม
คอมมูเตอร์คูโบต้า
ผิดครับ
คอมพิวเตอร์
เบล
เอาคำเหมือนอยู่เหรอ
ต่อมาครับอันหนึ่งสาม
ฮอนด้า
ผิดครับ
ก็ฮอนด้าทุกรอบ ก็ถูกถูก
สาม
ฟอร์ด
ฟอร์ดผิดครับ
มาด้า
มาด้าผิดครับ เป็นแบรนด์รถตู้แล้วกัน มันเป็นรุ่นของรถตู้นะ
ฮุนได
คุณได้ผิดครับ คอมพิวเตอร์บริษัทเราก็มีนะ
MG เหรอ
ใบเลยนะผิดครับ
อ้าว
ใบเลยนะ
เกียร์
ผิดครับ
อ้าว
พี่นัทสาม
โตโยต้า
ถูกต้องครับโตโยต้า รุ่นต่อไปครับเอสครับ
นิสสันเซียส
ไม่มีครับผิดครับ
ฟอร์ดเซียส
ไปครับ
เฮ้ย
เร็ว แบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์ญี่ปุ่น แบรนด์ญี่ปุ่นต่อมา
เหมือนเดิม
3
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อะไรวะ
2
ฮอนด้า
ไปครับ
อะไรคือเนต้า
นี่
ฮอนด้า
ผิดครับ
ยามาฮ่าแท้
ผิดครับ
ซูซูกิ
ถูกต้องครับ
เอ้ย
รุ่นต่อไปครับ CRV ครับ CRV เป็นอะไรเอ่ย3 2 1ไปครับ
ด้า
อะไรนะ
ไปไปไปหมดเวลาแล้วฮอนด้า
ถูกต้องครับฮอนด้า
มันต่ำเวลาแล้วไง
ต่อไปครับ รุ่นนาวาร่าครับ3
นิสสันนาวาร่า
ต้องครับต่อไปครับไข่มุกโคตรง่าย i7 ครับ
อุ้ย
3
แอปเปิ้ล
i7
ซีรีส์7อ่ะ2
ซีรีส์7ซีรีส์7นึกไม่ออกเลยอ่ะ
เข้าเวลา เดี๋ยวต่อมา3
ซีวิก
ไปครับ
มันรุ่น
ให้ดูยี่ห้อ
มันตอบฮอนด้าฮอนด้า
3
เราบอกซีรีส์7รู้แล้ว
2
MG
ผิดครับ
BMW
ถูกต้องครับ BM ซีรีส์7
ง่ายเลย
เป็นรถหรูแบรนด์ยุโรปนะครับ
อุ้ยแนทแนทไปหมดเลย
ไม่ปักครับ
อ๋อรู้แล้ว
พอช
พอผิดครับ
รู้แล้ว
แพทริก3
เฟอร์รารี่เหรอ
ผิดครับเดี๋ยว
มินิคูเปอร์
ผิดครับไม่ใช่เลย
เมอร์ซิดี้หรือเมอร์เซเดสเบนซ์
ถูกต้องครับ
พี่นักเก่งมากจริง
รุ่นต่อไปครับ Ranger ครับ
ฟอร์ดเรนเจอร์
ถูกต้องครับ
ไม่ได้นี่ยิงให้แน่เลย
รุ่นต่อไปครับ MU-X ครับ
โอ้รู้แล้ว
รู้แล้ว
แม็กซัส
ไปครับไปครับ
เลยอ่ะ
รู้แล้ว
3
อีซูซู
ถูกต้องครับ ต่อไปครับเวนจูรี่ครับ3 2
ฮอนด้า
ผิดครับฮอนด้าผิดครับพี่ชม
ชมไม่ได้
ตอบทีนะครับ
ไม่ตอบเลยเหรอ
ไม่ได้
ขอหนึ่งแบรนด์ครับ3
โตโยต้า
ถูกต้องครับ
เดาสุ่มไปเลย
โตโยต้าเวนจูรี่ครับรุ่นต่อไปครับเซริโอครับ3
นิสสัน
นิสสันผิดครับ
ซีโอไม่รู้อ่ะ
คุณนะเราพูดชื่อแบรนด์ก่อนตามด้วยรุ่นนะ3
ซีโอ
ของแบรนด์อะไรเอ่ย3
ซูบารุ
ผิดครับ
เซโร่เหรอเซโร่
3
ซูซูกิก็ได้
ถูกต้องครับซูซูกิ
มันคือมอไซค์
ไม่รู้
รุ่นต่อไปครับแอคคอร์ด
โอ้โห
ฮอนด้า
ถูกต้องครับฮอนด้า
ไม่ได้รู้
รุ่นต่อไปครับอัลเมร่าครับ
โอ้ย
3
ง่ายเลย
2 1นะครับ
ฮอนด้า
ฮอนด้าผิดครับ
นิสสัน
เออ
รุ่นต่อไปครับ M760e X ได้ครับ 3
ปอร์เช่
ผิดครับ
BM อ่ะ
ถูกต้องครับ
อะไรวะเนี่ย
โอ้โหรุ่นต่อไปครับ AMG SL Roadster ครับ 3
Roadster มันมาอีกแล้วว่ะ
2
มินิคูเปอร์
ผิดครับ
โอเค AMG Mercedes หรือ Mercedes
ต้องครับ
อีกรอบอีกแล้ว
มันคืออะไรอ่ะ
รุ่นต่อไปครับ เอเวอเรสต์ครับ
อ๋อ
3
Ford Everest
ถูกต้องครับ
ทำไมได้แต่ฟอร์ดล่ะ
แบรนด์ต่อไปเป็นกระบะนะ
กระบะ
รุ่น V Cross ครับ
แม่น้องโมนิว
3
อะไรอ่ะซูซูกิ
2 ผิดครับ
กระบะไอ้กระบะ
กระบะ
3 2
วีโก้
ผิดครับ มันชื่อรุ่นนะ
อะไรวะ
อีซูซู
ถูกต้องครับวิซู
เฮ้ยเก่งจริง
รุ่นต่อไปครับ Corolla Altis ครับ
โอ้โห
โตโยต้า
ถูกต้องครับโตโยต้า
ผมเลย
ต่อไปครับเป็นรถไฟฟ้านะครับ
อ้าว
Kicks e-Power ครับ 3เพิ่งออกมาใหม่เลยนะ 2
ไม่รู้
MG อ่ะ
ผิดครับ
BYD
ผิดครับ
GWM
ผิดครับ
อะไร
วะเนต้า
ได้เลยครับ
เนต้าอะไร
คิดได้อย่างเดียว
3
BM
ผิดครับ
ฮอนด้า
ได้ผิดครับ
วอลโว่
โง่ผิดครับ
นิสสัน
ถูกต้องครับ
อะไรอ่ะ
รุ่นต่อไปครับ iX ครับ
MG
ผิดครับ
ฮอนด้า
ผิดครับ
MG มันเป็นรุ่นหรือ
เทสลา
ผิดครับ
รถฟ้ารถฟ้า
เร็ว 3 2ตอบมาอันหนึ่งนะครับ 3ผิดครับตอบชื่อจบ
BMW
ถูกต้องครับพี่เอ
อะไรนะ
มัน i7 มาแล้วไง
รุ่นต่อไปครับ GLC 43 Coupe ครับ
คุ้นมาก
3 2
BYD
ผิดครับ
เป้มินิคูเปอร์
อะไรครับ
มินิคูเปอร์
ผิดครับ
กูก็ว่าแล้ว
เป้
โอ้โห
รถไฟฟ้าเหรอโตโยต้า
ผิดครับ
เป้เดาเบนซ์เมอร์เซเดสเบนซ์
ถูกต้องครับ
เบนซ์อีกแล้วเบนซ์เบนซ์
เซลเซลใช่ไหม
ไม่รู้
ใช่ไหม
รุ่นต่อไปครับโคตรง่ายไข่มุก
เอาอะไร
ฟอร์จูเนอร์ครับ
โตโยต้าฟอร์จูเนอร์
ถูกต้องครับ
นี่คนมั่นใจต้องอย่างนี้
อยากกินยาสันหรอ
รุ่นต่อไปครับ M4 Coupe ครับ
นั่นเบนซ์
3
เบนซ์
ผิดครับ
อ้าว
ไปครับ
เป้มันเป็นแบบว่า
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ผิดครับ 3 2
เมอร์เซเดสเบนซ์อะ
ผิดครับวัน
เดาก่อน
3 2ต่อมา
จี๊ปอะ
อะไร
จี๊ป
ไปครับจี๊ปไม่ใช่
พอช
พอผิดครับ
BM
ถูกต้องครับพี่
ไอ้นี่มันเดาเก่งจังว่ะ
สองเก้า
รุ่นต่อไปครับ GTR ครับ
โอ้ย
สาม
เดี๋ยว
สอง
แต่จำชื่อ
มินิคูเปอร์
ไปครับไป
ไม่ใช่จำไม่ได้
ครับ
GTR สปอร์ตโอ้ย
สอง
นิสสันวะ
ถูกต้องครับ
สปอร์ต
อ๋อใช่ในสัน
อีกจะเอา GTR อีกจะเอา GTR
คืออะไรอ่ะ
รุ่นต่อไปครับ วีลอสครับ
โตโยต้าวีลอส
ถูกต้องครับ
มั่นใจคนมั่นใจ
รุ่นซีวิคครับ
เราเซลมั่ว
โอ้
สาม
เบลเบล
สอง
เออทางของแกเลย
รุ่นต่อไปครับ เอาผาดครับ
โอ้ย
สามสองถูกมาก
ฮอนด้า
ดีครับ
โตโยต้า
ถูกต้องครับโตโยต้าเอาผาดนะครับต่อไปครับพี่ชม BRV ครับสาม
ไฟฟ้า
ไม่ใช่ครับ
รถไฟฟ้าไอ้นี่
สอง
เทสลา
ผิดครับ
BRV อ๋อฮอนด้า
ฮอนด้าฮอนด้า
ถูกต้องครับ
เราพูดพร้อมกันเลย
รุ่นต่อไปครับแคมรี่ครับ
เฮ้ย
ไม่
เฉลยแล้ว
ยางแคมรี่ครับ
โตโยต้าแคมรี่
ถูกต้องครับ รุ่นต่อไปครับ EN1 ครับ
อะไรวะ ยุโรปหรือไทยหรือญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นครับสาม
เทสลา
ผิดครับ ญี่ปุ่นเทสลาเหรอ ญี่ปุ่น
EN1 เหรอ มันมีรถ
รุ่นนี้ยี่ห้อนี้เหรอ
เป็นรถไฟฟ้าญี่ปุ่นนะครับ
รถไฟฟ้าญี่ปุ่นอีก
สาม
รถไฟฟ้าญี่ปุ่น
สอง
ตอบฮอนด้าก่อน
ผิดครับไม่ถูกต้องครับฮอนด้า
เอ้า
รุ่นอะไรเอ่ย
ตัวเล็กอยู่แค่นี้
ไฮลักซ์รีโวครับสาม
โอ้ย
สอง
เฮ้ย
หนึ่งไปครับ
โตโยต้า
ถูกต้องครับโตโยต้าครับแบรนด์ต่อไปครับยาริสคอยครับ
โอ้
โอ้ย
สาม
ฮอนด้า
ผิดครับ
โอ้ย
พี่ชม
โตโยต้า
ถูกต้องครับ
แอกเลย
ต่อไปครับ
มาดีหนูมั่วให้ดู
อันนี้ง่ายนะ
อ่า
มาเจสซี่ครับ อันนี้ง่ายจริงสามสอง
ซูบารุ
ผิดครับ
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
BMW
ผิดครับ
เฮ้ย
เป็นรถตู้ VP นะสาม
รถตู้ VIP
สอง
แป๊บนึงเบนซ์เมอร์เซเดส
ผิดครับ
เอาเป็น
ฮอนได
ผิดครับ
ตู้ VIP
แม็กซัสเหรอ
ผิดครับสามต่อมาครับ
โตโยต้า
ถูกต้องครับโตโยต้ามาเจสซี่ครับ
อ้าว
อ้าว
กำลังมั่ว